พบฉลามกอบลิน หน้าตาแบบนี้มีแต่แม่ถึงรักลง ในขณะที่พยายามจะจับกุ้งในอ่าวเม็กซิโก กัปตันคาร์ล มัวร์และลูกเรือก็บังเอิญจับสิ่งมีชีวิตที่มีใบหน้าที่มีแต่คุณแม่เท่านั้น ถึงจะรักลงขึ้นมาได้หนึ่งตัว เจ้าตัวอัปลักษณ์เนี้ยก็คือฉลามกอบลินนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่มีชื่อแสนจะเหมาะสมกับใบหน้าตัวเนี้ย ยังมีฟันคมกริบที่แนบมากับขากรรไกรที่ยื่นออกมาได้ ไม่แตกต่างจาก Xenomorph เลย เจ้าตัวหายากที่ยาวกว่า 5.5 เมตรตัวนี้ถูกพบห่างจากชายฝั่ง Florida ไปราว 16 กิโลเมตร นักวิจัยเผยว่าแม้พวกเขาจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ตัวนี้มากนัก แต่พวกเขาเชื่อว่าเจ้าตัวนี้น่ะ เป็นตัวเมีย